เมื่อบนล่างซ้ายขวาหน้าหลัง พระองค์ไม่มี ไม่บนไม่ล่างไม่ขวาไม่ซ้าย แล้วพระองค์มีไหม อัลลอฮุอักบัร ฮะ เอ คือมันคล้ายกับคำถามดะฮรี สมัยอบูฮานิฟะห์ ที่ดะฮรีถาม มีด้วยเหรอสิ่งที่มีไม่มีที่ไม่มีทิศ นั่นน่ะคล้ายคำพูดดะฮรีเลยคำถามนี้ ฮะ อัลลอฮุอักบัร เมื่อบนล่างซ้ายขวาไม่มี อัลลอฮ์ไม่ซ้ายไม่ขวาไม่บนไม่ล่างไม่หน้าไม่หลังแล้วพระเจ้ามีไหม อืม เอ๊ะ ไม่รู้คนอิสลามหรือเปล่าถามนี่ผมก็ไม่ทราบนะครับ อ่า <laughs> คือแสดงว่าจะต้องมีทิศและพระเจ้านั่นอ่าอะไรแบบนั้นแหละ อ่า ถ้ามีทิศไม่ใช่พระเจ้านั่นคือมัคลุกของพระเจ้า จำไว้นะ ถ้ามีทิศ นั่นคือมัคลุกของพระเจ้า พระเจ้าไม่ได้เกี่ยวกับทิศเพราะพระเจ้ามีก่อนทิศ เข้าใจนะครับ อ่าและมีนำซ้ำทิศมันก็แค่อัมรุนเอติบารีเท่านั้นเอง อ่าอย่ามาโมเมนะเรื่องอาเกดะห์ท่านต้องเรียนอุซูล ท่านไม่เรียนอุซูลแต่ท่านจะมาพูดเรื่องอาเกดะห์ ผิด ผิดถนัด อ่าแสดงว่าท่านยังไม่มีพื้นฐานด้านอาเกดะห์แต่ท่านจะมาพูดเรื่องอาเกดะห์อย่าเลย ไปเรียนก่อน เรียนให้เข้าใจแล้วค่อยมาว่ากันค่อยมาพูดกัน ทีนี้ เราย้อนดูในประวัติศาสตร์ในปีฮิจเราะห์เก้าสิบ ศตวรรษแรก อ่าในยุคซาลัฟแล้วดู ป่านนี้เราอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ แต่ในยุคซาลัฟ ดะฮรีผู้โอหัง ในกิตาบอากีดะตุนนาจีนก็มีในกิตาบดุรุสซามีนก็มี อ่าประวัติศาสตร์นี้ประวัติศาสตร์ดะฮรีผู้โอหังเคยมีแล้วในประวัติศาสตร์เป็นอุทาหรณ์ให้กับพวกเรา กินเรียบกับบรรดาอุลามะหลายคนที่แพ้กับดะฮรี ก็เลยเข้าใจตัวเองอาเลมระดับสุดๆระดับแนวหน้าในเมืองนี้ อ่า จน ขอให้ อามีรุลมุมินิน เชิญ ฮัมมาด มุนาซอเราะห์กับแกเกี่ยวกับอัลลอฮ์ หนังสือก็มาเชิญ มาเชิญ มาถึงมือฮัมมาด ฮัมมาดพอดูหนังสือแล้วเนี่ยเอ หนึ่ง แกกลัวว่าถ้าแกล้ม ถ้าแกแพ้ บรรดาลูกศิษย์ไพร่พลที่อยู่ใต้เงาวิชาการของแก จะพลอยไป อับอายด้วย เสียขวัญเสียกำลังใจด้วยกลัวจะกลัวอาเกดะห์ จะไม่ชัดด้วยแกก็เลยประมาทตกใจเอ๊ะจะทำยังไงหนักใจ แต่นั่นแหละ ลูกศิษย์ก็มาเรียนปกติและหนึ่งในนั้นที่มาเรียนก็คือ นุมานเบนซาเบต ใครล่ะนุมานเบนซาเบตก็อบูฮานิฟะห์นั่นแหละนะชื่อนุมานเบนซาเบตเมื่อมาเรียนก็เห็นหน้าหน้าตาครูของแกเนี่ยไม่ค่อยจะสบายใจเท่าไหร่ เพราะคนเรานี้มีความสุขมันก็สื่อออกที่หน้ามีความทุกข์ก็สื่อออกที่หน้าเหมือนกัน นี่คือความจริงนะครับ อ่า ไม่เห็นนะคนเราพอมีความทุกข์เนี่ย หน้าดำคร่ำเครียด ทั้งที่ปกติไม่ใช่คนผิวดำนะ ก็ว่าเอ๊ะทำไมดอลลาร์วันนี้ทำไมมันหน้าดำจังอ่าเพื่อนว่าไม่หน้าดำเผือลูกชายมันถูกจับยาบ้าตั้งแสนเม็ดอ๋อดังอ้ออะไรทีนั้นนั่นบ่งบอกว่าดอลลาร์เมื่อกี้ที่หน้าดำคร่ำเครียด อ่า เพราะอมทุกข์ เห็นไหมครับ แต่ถ้ายิ้มแย้มแจ่มใสก็ว่าเออทำไมยูซุฟวันนี้ยิ้มแย้มแจ่มใส ก็ว่าอ้าวมายิ้มแย้มได้ยังไงอ่ะ มะมันไปขอเมียให้แล้วว่ามันอยากมีเมียนั่นนะผู้หญิงก็ตกลงแล้วด้วยอ่า นั่นมันมีความสุขล่ะ นั่นนะคำโบราณว่าถ้าหน้าดำก็แสดงว่าอมทุกข์ อ่า นี่คือความจริงนะมันสื่อออกที่ใบหน้าทั้งนั้นแหละ จากสาเหตุนี้แหละที่บรรดาโต๊ะครูเราพอละหมาดเสร็จเขาลูบหน้าเพราะอะไรล่ะไม่ใช่เขาลูบธรรมดาเฉยๆนะเขาอ่านดุอาด้วยอัลลอฮุมมะซฮับอันนิลฮัมมะวัลฮะซันลูบไปให้อัลลอฮ์ขจัดความมองเศร้ามองคล้ำบนใบหน้าออกไป นะ โต๊ะครูเขาหัดใช้ อ่าครีมนูครีมนี้ไหมครีมกวนอิมครีมกวนยูกวนอะไรไม่มี แต่ทำไมโต๊ะครูแต่ละคนหน้าเขาใสปิ๊ง เห็นไหมล่ะ แต่นี่มา อย่าอย่าอย่าเป็นรูปหน้าบิดอะห์อ่ามัวแต่จะแจกบิดอะห์ให้เพื่อนนั่นแหละจับเหนื่อยจริงประเภทเรียน อ่าเรียนสามัญแล้วก็มาอวดดีประเภทเรียนร้อยกว่าหน่วยกิตแล้วอวดดีมันเหนื่อยเหนื่อยกับพวกนี้ ฮุกมเสียหายจากพวกนี้ อ่า เสียหายมาจากพวกนี้ ไอ้คนรู้จริงแต่ละสิ่งที่เขาฟัตวาเป๊ะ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 มันไม่โมเมแบบนี้ ทีนี้ โต๊ะครูก็เลยบอกว่าเออ แกไม่สบายใจ พอพูดไปพูดมาโต๊ะครูก็เลยว่าเออแกก็ฝันเมื่อคืนแกก็ฝันนะ อ่าก็เล่าความฝัน ตอนแรกยังไม่เล่านะอบูฮานิฟะห์ว่าเด็กนั่นนะเด็กตัวสิบขวบนี่ ครูเล่าได้ไหม อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวผมจะทำนายฝันให้ ดูว่าเด็กสิบขวบนะบอกให้ครูน่ะเล่าให้ฟังแกจะทำนายให้ครูก็เล่าว่าทีนะ เมื่อคืนฝันว่ากำลังเดินเข้าไปในสวนกว้างสวยงาม มีหมูตัวหนึ่ง กัดกินต้นไม้นู่นต้นไม้นี่ต้นไม้นั่นตายกันเยอะแยะ แล้วทีนี้จะมากินต้นไม้ต้นใหญ่กว่าเพื่อนในสวนนั้น กำลังที่จะกินเนี่ยนะ อ่า กำลังกินต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่น่ะ กิ่งก้านกินแล้วแต่จะพอจะกินลำต้น ที่โคนต้นมีเสือออกมาตะคุบหมูหมูตัวนั้นตาย ทีนี้อบูฮานิฟะห์ก็เลยบอกว่าอ๋อโต๊ะครูสบายใจได้การที่โต๊ะครูฝันเช่นนี้ถือว่าเป็นฝันดี เพราะว่าสวนใหญ่สวยงามนั้น จะบ่งบอกถึงศาสนาอิสลาม ต้นไม้ต่างๆไม่ถึงอาต้นไม้ต่างๆและกิ่งก้านสาขาของต้นไม้ใหญ่ไม่ถึงอุลามะ และลำต้นต้นไม้ใหญ่นั่นคือตัวท่าน ส่วนหมูนั่นคือดารี ส่วนเสือคือผมเองอันนั้นคืออบูฮานิฟะห์ นั้นวัยแค่สิบขวบเองนะ เลยพรุ่งนี้ก็ไปอะทีนั้น นั่นแหละหนึ่งในคำถามในมูฮะ มุนาซอเราะห์วันนั้น ดารีก็ถามอย่างนี้แหละ เอ๊มีด้วยอะสิ่งที่มีไม่มีที่ไม่มีทิศ ทีนี้เจอย้อนเกล็ดของของเด็ก อ่าแต่เด็กฉลาดเด็กอัจฉริยะ อ่าขอนมมาหน่อยขอนมสักถ้วยเด็กขอนมเขาก็เอานมมาให้ในถ้วย ก็ถามว่าเอ๊ดารีในนมนี้มีน้ำมันหรือเปล่าดารีว่ามี แล้วถามว่าน้ำมันมันอยู่ส่วนไหนของนมบนหรือล่างซ้ายหรือขวาหน้าหรือหลัง เงียบกริบ เห็นไหมครับ เงียบกริบที่นั่น อ่า ท้ายสุดก่อนที่จะหายไป อ่ะ เด็กตอนนี้เนี่ยอัลลอฮ์อยู่ที่อ่าอัลลอฮ์ทำอะไรอยู่ ฮะอบูฮานิฟะว่า ท่านอยู่บนเวทีท่านลงมาสิผมจะขึ้นไปตอบ อ่าตอนนั้นอบูฮานิฟะอยู่ข้างล่างอบูฮานิฟะก็ขึ้นไปก็ตอบว่าตอนนี้อัลลอฮ์เอาคนตะกับบร ลงลงล่าง เอาคนมีความรู้ตะวัดดอขึ้นบน นี่คือการงานของอัลลอฮ์ณตอนนี้ ปรากฏว่าสูญไปเลยออกจากมัสยิดสูญตั้งแต่นั้นสาบสูญไปเลยดารี เหมือนเลยคำถามนี้ อ่า พี่น้องอยากทราบไหมในคำถามนี้ของใคร อ่าของเจลอเละเทะ ศิษย์ลิงสมัยนั่น นี่แหละครับเพราะไปฟังมุญัสซิมะ เลยลูกศิษย์ก็เอบเอียงเอียงเป็นมุญัสซิมะ เห็นไหมครับ การที่เราจะฟังวิชาการเราต้องดูถ้าคนหนึ่งมุญัสซิมะจบเลยพี่น้องไม่ต้องไปฟังแล้ว เนี่ยผลของการที่ฟังมุญัสซิมะและพยายามจะให้ที่ถ้าอัลลอฮ์ไม่มีบนไม่บนไม่ล่างไม่หน้าไม่หลังไม่ซ้ายไม่ขวาแสดงว่าอัลลอฮ์ไม่มีอ่ะดูแต่ เอ๊ะแปลกแปลกคน อ่า เนี่ยเขาว่า เรียนสำนักบูตึงก็ได้วิชาบูตึงเรียนสำนักบอเต็กก็ได้เรียนได้วิชาบอเต็กมันจริงนะ อ่า เรียนมุญัสซิมะก็ได้อะกะดะห์มุญัสซิมะคนสอนเราเป็นมุญัสซิมะล่ะ ก็ลูกศิษย์เป็นมุญัสซิมะนั่นแหละ อ่าถ้าไม่เป็นก็น้อยคน เรียนอาชาอิเราะห์อะลิสุนนะห์ลูกศิษย์ก็เป็นอาชาอิเราะห์อะลิสุนนะห์นั่นแหละน้อยคนที่จะเป็นอย่างอื่น อ่า ผมบอกอยู่นี่ ถ้าคุณพยายามจะยกยอโต๊ะครูมุญัสซิมะห์ของท่านโต๊ะครูญาฮิลุนมุรักกะบุนมุญัสซิมุนดอลลุนวะมุดอลลุน บอกโต๊ะครูท่านตัดเวทีมา อ่า เก่งนักหน้าอย่าบ้าแต่น้ำลาย แต่เก่งนักหน้านะอย่าบ้าแต่น้ำลายให้ชาวบ้านได้รู้ โต้โต้ในเฟซไม่จบ โต้ทุกวันในเฟซไม่จบสักทีอยากจบพบกันบนเวที ตกลงไหมล่ะ อ่าจะได้มีประจักษ์พยาน อ่าอย่ามาเอาตำราและอ่านเองอ่านเองแล้วก็ฟัตวาเองเราอยู่ข้างบนชาวบ้านอยู่ข้างล่างชาวบ้านไม่รู้อิโนอิเนแล้วแต่พูดแหละ อ่า ร้อยทั้งเพแหละชาวบ้านเขาไม่รู้ล่ะ อ่าเหมือนแต่งตัวไปไร่ไปไร่รำต่อหน้าคนตาบอดอ่ะ สวยทั้งนั้นเนี่ย เขาไม่เห็นนะ ฉะนั้นอย่านะครับอย่ามาเอาก็ อาเกดะห์มุญัสซิมะและมาโมเมเป็นสลับอย่านะครับ มันคนละสายกัน อ่า ไอ้เจลอเละเทะเนี่ยนะ เรียนกับครูบาบ้านั่นน่ะได้อากีดะห์บาบ้าเพราะอะไรอ่ะ อืม เนี่ยบางทีเราก็เออ พอเรื่องอาหารการกินพยายามตรวจสอบฮาลาลไหมฮาลาลไหมถูกกระบวนการไหมจะประทับยี่ห้อฮาลาลให้ แล้วทำไมไม่ตรวจสอบเรื่องอากีดะห์ด้วยล่ะ ดูว่าอากีดะห์ไม่ฮาลาลก็ได้อย่างนั้นนะ ให้อาหารหรอกให้ฮาลาลอากีดะห์ไม่ฮาลาลก็ได้อย่างนั้นนะ ทางที่อากีดะห์สำคัญกว่าอาหารไม่รู้กี่ล้านเท่า แต่นั่นแหละตรวจสอบแต่ฮาลาลเรื่องอาหารนั่นแหละ เรื่องอากีดะห์ใส่ไม่ตรวจสอบอ่ะ โอ้แปลกแปลกคนเรานี่ อากีดะห์ไม่ฮาลาลไม่ต้องไปให้ตำแหน่งไม่ต้องไปพูดเรื่องศาสนาไปเรียนให้ให้อากีดะห์ฮาลาลก่อนตา เนี่ยอากีดะห์โมเมไม่รู้อะไร อ่าอีกคนหนึ่งอยู่เหนือบัลลังก์ห้าร้อยปีนะอากีดะห์ฮารามอ่ะ อ่าอีกคนหนึ่งอยู่สูงสูงนั่นอากีดะห์ฮาราม อ่าอีกคนหนึ่งอยู่บนฟ้านั่นอากีดะห์ฮารามอ่า อีกคนหนึ่งอยู่ในอารัชนั่นอากีดะห์ฮาราม อีกคนหนึ่งอยู่บนก้อนเมฆนั่นอากีดะห์ฮาราม อ่าอีกคนหนึ่งอยู่บนฟ้าและก็อยู่เหนือบัลลังก์อีกทีนั่นอากีดะห์ฮาราม พออากีดะห์ฮารามแล้วเงียบ อ่าพออาหารไม่ไม่อ่า พออากีดะห์ไม่ฮาลาลเงียบอากีดะห์ฮารามเงียบแต่พออาหารไม่ฮาลาลโอ้ยทำเป็นเวไม่ได้เราคนอิสลามต้องกินของฮาลาลเรื่องอากีดะห์ล่ะ ยึดของไม่ไม่ฮาลาลได้อะเรื่องอากีดะห์ นี่คือความจริงนะครับ อย่าเอาตำแหน่งหากินอย่างเดียว อ่า ทำประโยชน์กับศาสนาบ้าง อ่า อ่ะย้อนมาดูคำถามเมื่อกี้อ่าที่เขาถามเมื่อกี้ว่า อ่าเมื่ออัลลอฮ์ไม่บนไม่ล่างไม่หน้าไม่หลังไม่ซ้ายไม่ขวาอ่าตกลงอัลลอฮ์มีไหมใครไปยึดอัลลอฮ์ไม่มีคนนั้นกาเฟรบิลอิจมะ และใครไปให้ทิศกับอัลลอฮ์ไม่ว่าบนล่างหน้าหลังซ้ายขวา อ่าหรืออยู่สองข้างหรือสามข้างหรือสองด้านสามทิศก็แล้วแต่แหละอ่าคนนั้นเป็นมุญัสซิมะบิลอิจมะทุกอิบาดัตไม่ซอฮ์บิลอิจมะ อ่าใครว่าซอฮ์คนยึดอัลลอฮ์มีทิศอิบาดัตซอฮ์คุณจัดเวทีมา ตามใจคุณจะตำแหน่งสูงขนาดไหนแหละ อ่า ตามใจคุณคุณจะได้เกียรติยศอะไรก็แล้วแต่แหละ อ่าอย่ามาโมเมนะเรื่องอากีดะห์ เรียนก่อนก่อนที่จะพูด เนี่ยมันลำบาก ให้ตำแหน่งกับคนที่ยังไม่มีมะริฟัตมันมั่วหมดว่าอะไรล่ะ อ่า อากีดะห์ตัวเองยังเป็นอากีดะห์ไม่ฮาลาลมันจะไปตรวจสอบอาหารฮาลาลเพื่อน อืม